สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair เย้ ตอนนี้นะคะนัดก็อยู่หน้าบ้านของนัดเองนะคะ วันนี้นัดจะมาเล่าให้ฟังว่านัดได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะ เราขนของทุกอย่างออกจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อย แล้วก็บ้านตอนนี้นะคะ ไม่มีไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ทางการไฟฟ้าก็ตัดไฟเพราะว่าเปลี่ยนเจ้าของใหม่เนาะ เราจะขาย เราขายให้กับเจ้าของใหม่ เจ้าของใหม่ต้องไปติดต่อ ต่อขอไฟเอาเองนะ เพราะฉะนั้นของเราก็ตัดซะสิ้นเดือนนะคะ ตอนนี้นะที่บ้านโรงนาที่นัดบอกว่านัดจะสร้างบ้านโรงนากันใช่ไหม บ้านโรงนายังสร้างไม่เสร็จนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นัดกับลุงเนี่ยก็อาศัยอยู่บ้านพ่อแม่ลุงนะคะ ก็คือขออยู่อาศัยชั่วคราวไปก่อนประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเสร็จนะคะ น่าจะย้ายเข้าไปอยู่ได้ อาจจะไม่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยสวยงาม แต่ก็คือเข้าย้ายเข้าไปพออยู่ได้ แล้วก็จะย้ายออกกันนะคะ วันนี้นะคะ พอดีว่าเพื่อนบ้าน หลังข้างๆนะคะ ที่สนิทกันเนี่ย เขาชวนมาทานข้าวนะคะ นางก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอกับบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่มันจะตกไปเป็นของเจ้าของใหม่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆบ้าน แล้วก็บรรยากาศในบ้านกันค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าของเรานะคะ แล้วก็ นี่ เราจะไม่ได้เห็นบ้านหลังนี้แล้ว เราเข้าไปดูข้างในบ้านกัน ลุงนะคะทำ <laughs> ประตูน่ะมันเหวี่ยง เปิดประตูเข้าไปแล้ว แฮงมันผลักประตู เคยผลักประตูกระแทกกับกำแพงเป็นรูนะคะ ลุงก็มาซ่อมนะคะ ไปค่ะ เราไปดูข้างในกัน นี่นะคะ เจ้าแฮงมันทำพังไว้ เอามาซ่อม อันนี้นะคะ นัดก็เนี่ยค่ะ โล่งๆเลยบ้านเก็บไปหมดแล้ว นัดนี่ถูทำความสะอาดเองกับมือนะคะ พ่อกับแม่ลุงเนี่ยก็มาช่วยเช็ดตามขอบเนี่ยค่ะ ฝุ่นมันลงเนาะ ขอบเก็บ ตามขอบต่างๆให้นัดนะคะ แล้วก็วันที่ขนเฟอร์นิเจอร์ออกเนี่ย พี่อารีก็มาช่วยนะคะ กับสามีมาช่วย ช่วยลุงยกชิ้นใหญ่ๆด้วยนะคะ ลุงก็มีเพื่อนผู้ชายอีกสองคนมาช่วยนะคะ ช่วยกันสี่คน ทีนี้บ้านที่ขายเนี่ยเราก็ให้เตามันมากับบ้านเนาะ แต่ว่าสองชิ้นเนี้ยลุงมาซื้อเอง แต่ลุงก็ให้เจ้าของใหม่ไปด้วยนะคะ เจ้าของใหม่เขาขอ ตอนแรกจะไม่ให้ตู้เย็น แต่เขาขอก็เลยอะให้เขาก็ได้ เราซื้อใหม่ เก็บหมดแล้วนะคะ ก็นี่ โล่งทำความสะอาดหมดแล้ว มันจะมืดๆหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าไฟไฟฟ้าไม่มีแล้ว ห้องนอนนะคะ ใครยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นห้องนอนนัดนะคะกับลุง ห้องนอน นี่ เก็บหมดแล้ว ดูดฝุ่นหมดแล้วนะคะ ห้องน้ำนี่ก็ล้างไว้ให้แล้วนะคะ ขัดส้วมให้เรียบร้อย ห้องน้ำ ห้องอ่า shower room นะก็ล้างให้ขัดให้หมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็เก็บหมดแล้ว เจอ อันนี้ก็ห้องน้ำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ล้างให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนรับแขกนะคะ ก็เก็บออกหมดทุกอย่างแล้ว ไม่เหลือ อันนี้เคยเป็นห้องทำงานนัดนะคะ ไว้อ่านหนังสือ เป็นโต๊ะคอมนะคะ ก็เก็บออกหมด อันนี้ก็เป็น laundry room นะคะ เครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าไม่ได้ให้เขานะคะ เราถอดไปเก็บไว้ก่อน นั่นแหละคุณผู้ชม บายบายนะคะ บ้านหลังแรกในอเมริกา ไม่ค่อยอยากจะเดินไปบนพื้น เพราะว่าถูพื้นไว้สะอาดแล้วเดี๋ยวเป็นรอยเท้า <laughs> บายบาย จะไปฟาร์มกันต่อนะคะ ไปแล้วนะ บายบาย บายบาย
My house. Forever.
บายบาย my first home in the U S A. บายบาย อากาศดีมาก อากาศเย็นนะคะ แดดออกเย็นๆ
You pooped your pants.
Hi Hank. Hi Sandy. Oh. Hi. อัปเดตความคืบหน้าบ้านโรงนาเรานะคะ ก็ <laughs> กำแพงยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ คือที่ช้าเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมต้องอธิบายก่อนว่าช่างไฟนะ โดนช่างไฟเทนะคะ ช่างไฟที่ทำเจ้าแรกทำไม่เสร็จแล้วก็เท แล้วทีเนี้ยเราต้องเดินสายไฟข้างในเอ่อบ้านฝรั่งเนาะเขาจะเดินสายไฟข้างใน ข้างในกำแพงแบบนี้นะคะ เห็นไหม พวกปลั๊กพวกอะไรอย่างเงี้ย เดินสายไฟข้างในกำแพงนะคะ แล้วพอกาไฟยังเดินไม่เสร็จเนี่ย สายไฟยังเดินไม่เสร็จนะคะ กำแพงก็ขึ้นไม่ได้ ก็ทำอย่างอื่นต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็โดนช่างไฟเทด้วยนะคะ เจ้าแรกที่ดีลไว้ ทะเลาะกันกับลุงนะคะ เป็นเพื่อนบ้าน แล้วก็เลยลุงโมโหนะคะ มันโวยวายด่าลุงนะคะ ลุงก็เลยไม่จ้างต่อนะคะ ทีเนี้ยพอจ้างช่างคนหาช่างอยู่ประมาณ สามสี่ เจ้าเจ้านะคะ ก็จะได้ช่างมา บางคนมาบอกว่าจะมาทำให้แล้วก็ไม่มาตามสัญญานะคะ จนในที่สุดก็ได้มา นี่ก็เพิ่งเดินสายไฟเสร็จนะคะเฮงโอ้ย เฮง เฮง Hi Sandy Mommy love you Sandy โอ้มาดีใจ
ก็อย่างที่เห็นนะคะในบานเนี่ย ไม่รู้จะได้ยินไหมลมแรงมาก ในบานนะคะก็ อย่างที่เห็นว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นักนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอตอนนี้เดินสายไฟเสร็จหมดแล้วทั้งหลังนะคะ ช่างมาทำให้สองวันเสร็จ แล้วก็ให้ที่เนี่ยพอเดินสายไฟเสร็จก็ต้องให้เขตมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะให้เคาน์ตี้มาตรวจว่าโอเคไหม ถ้าเขา inspection ผ่านแล้วเนี่ย เราถึงจะขึ้นกำแพงแล้วก็ฉีดฉนวนนะคะ แล้วก็นั่นแหละ ส่วนพวกกระเบื้องหรือว่าพื้นเนี่ย ลุงก็ได้ติดต่อช่างไว้แล้ว คือตอนเนี้ยช่างทำกำแพง ช่างฉีดฉนวน ช่างปูกระเบื้องคือติดต่อไว้หมดแล้วนะคะ รอเขตมาตรวจเรื่องสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดำเนินการต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ในกรีนเฮาส์กันค่ะ
ดูซีรีส์เกาหลีบ่อยๆ มันคือต้นชิโซะนะคะ ใบนี้ที่ห่อกินกับเนื้อย่างนะคะ ได้เก็บไปดีกว่า แตกใบใหม่นะคะ ใบใหญ่ๆ แล้วก็เก็บให้หมดนะคะ เนี่ยคุณผู้ชม เขาไว้ห่อกินกับเนื้อย่างเกาหลีอะคุณผู้ชมเนี่ย ใบงาปะ เขาเรียกว่าใบงาปะ เก็บค่ะ อันนี้นัดซื้อมานะ จากโลสนะจ๊ะ เราจะเด็ด ทำไมมันหายไปครึ่งนึงอ่ะ คุณผู้ชมดู มันหายไปครึ่งกระถางอ่ะ สงสัยลุงแบ่งไปไว้ตรงไหนแน่เลย มันหายอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็ ต้นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ลุงเพาะไว้นะคะ เสร็จแล้วข้างล่างนี้ก็ ตะไคร้ อันนี้ต้นพริกนะคะ พริกจินดาสามต้นเลย ต้นกระเจี๊ยบแดงนะคะ ต้นกระเจี๊ยบแดงเนี่ยรอดด้วยแหละ ปกติมันจะตายตอนหน้าหนาว ปีนี้ดันรอดเฉยเลย อันนี้ลุงก็เพาะต้นมะกรูดไว้ให้นะคะ เต็มเลย มะกรูด สรุปว่าใบเตยรอดหนึ่งต้น ต้นนี้นะคะ แต่ก่อนกอมันใหญ่มาก แล้วมันก็แห้งเหี่ยวเหลืองตาย เพราะอากาศมันหนาวเกินไปนะคะ อยู่ในกรีนเฮาส์แล้วบางทีลุงก็ลืมเปิดฮีเตอร์ให้อย่างเงี้ย มันร้อนไม่พอมันก็ตายนะคะ แต่ว่าเหมือนมันเขียวอยู่กีบนึง แล้วมันก็รอดอะคุณผู้ชม ดีใจมาก ต้นใบเตยรอด อืม ตัดใบตะไคร้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บไปให้น้องแพะน้องลากิน
Oh yeah, cut lots of that.
อันนี้คือใบตะไคร้ที่นัดตัดเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ เนี่ยลากใส่รถประจำตำแหน่งนะคะ ลุงซื้อให้ <laughs> รถประจำตำแหน่งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลากอันนี้ไปป้อนไปให้อ่าน้องแพะน้องลากินนะคะ ไปค่ะ นู่นแพะลาอยู่ท้ายสวนนู่นค่ะคุณผู้ชม เราก็ไป วันนี้อากาศไม่หนาวมากแล้วก็ยังไม่ร้อนมากนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เช้าๆเนี่ยจะหนาวแล้วก็จะค่อยๆร้อนขึ้นช่วงกลางวันแล้วก็พอตกเย็นมันก็จะหนาวอีกนะคะ อากาศแบบเย็นๆหนาวๆ Hello Hi มีใครอยากกินผักบ้าง ใครอยากกินใบตะไคร้บ้าง You want some food? ต้องพูดภาษาอังกฤษกับแพะกับลาอีกนะคะ <laughs> แพะลาฟังภาษาไทยไม่ออก <laughs> Who wants some food? I bring you some food.
กินไหมล่ะเราอะ กินไหม โอ๊ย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  อร่อยไหมล่ะ ให้ตัวสีน้ำตาลบ้าง อยู่ อ่ะ mama goat เอ้ย mama goat อร่อยไหม อร่อยไหม อ่ะบอนนี่ นี่เป็นลูกแพะตัวใหม่เพิ่งคลอดมาได้สองเดือนนะคะ ชื่อปาโนบีปาโนบี เออ ชื่อเองนั่นแหละ ปาโนบี เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันเป็นลมด้วยนะ เวลามันตกใจมัน fainting ด้วยนะคะ ใช่ไหม Mama go ไป go eat over there I don't have any more Banobi Hi Banobi ให้อาหารสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม <laughs> ข้างหลังนี้เห็นไหมน้องๆกินใบตะไคร้กันอยู่นะคะ เดี๋ยวนัดก็ จะไปเร่งลุงและอยากกลับบ้านแล้วค่ะ ร้อน <laughs> คือมันไม่ร้อนหรอกแต่ว่านัดจะต้องไปอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่า ไก่ไล่เรา เพราะว่าวันอาทิตย์หน้าเนี่ยนัดมีสอบทั้งหมดสามตัวสี่ตัวสามตัวนะคะนัดมีสอบสามตัว สอบปฏิบัติสองตัว quiz หนึ่งตัว แล้วก็มี presentation เกี่ยวกับ research ที่ต้องไปนั่งอ่านทำ presentation ด้วยนะคะ หลายอย่าง ไปค่ะคุณผู้ชม